สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมา เรียนเรื่อง ผลไม้กันนะคะหลายๆคนนะคะไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมคะว่าคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร เพราะว่าดูจากอะไรคะดูจากที่คาดผมของครูนะคะเห็นไหมคะนักเรียนสังเกตว่าเป็นรูปผลไม้ทั้งโซนเลยนะคะมีผลไม้อะไรบ้างเอ่ย มีสตรอเบอรี่มี องุ่น มีอะไรคะเชอรี่ใช่ไหมคะที่นักเรียนเห็นทั้งหมดนี้นะคะเป็นที่คาดผมที่ครูออกแบบมาเอง นะคะแล้วก็ครูยังมีกระทะวิเศษให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะกระทะวิเศษนี้นะคะ มีอะไรอยู่เอ่ย มีผลไม้นะคะที่ครูเสกไว้เมื่อกี้เลยนะคะผลไม้นี้มีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันก่อนอย่างแรกนะคะอะไรเอ่ย มะม่วงภาษาอังกฤษนะคะเรียกว่า mango นะคะนักเรียนพูดตามครูค่ะ mango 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 แปลว่ามะม่วงนะคะ มะม่วงนี้มีสีอะไรเอ่ย สีเหลืองนะคะนักเรียนคิดว่ามันจะเปรี้ยวหรือว่ามันจะหวาน หลายๆคนผมยังไม่รู้เลยครับครูว่ามันจะเปรี้ยวหรือจะหวานผมเคยกินแต่ มะม่วงสีเขียวใช่ไหมคะ อันนี้เป็นมะม่วงสีเหลืองนะคะถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าเป็นมะม่วงหวานแน่นอน ต่อไปมาเข้าเรื่องเรียนกันต่อนะคะอันนี้คืออะไรคะ แอปเปิลนะคะไม่ใช่มะเขือเทศค่ะลูกอันนี้นะคะเป็นแอปเปิลแต่ว่ามันเหมือนมะเขือเทศใช่ไหมคะเพราะว่า ภายนอกมันเนี่ยมะเขือเทศก็เป็นสีแดงเหมือนกันแต่อันนี้เราเรียนเรื่องผลไม้นะคะยังไม่ไปเรื่องผักก่อน ครูเปิดให้ดูนะคะเดี๋ยวครูจะหั่นให้ดู วันนี้ครูเตรียมมีดมาด้วยนะคะเดี๋ยวครูจะหั่นให้ดูข้างในเนี่ยตกลงมันคือมะเขือเทศหรือว่า มันคือ แอปเปิลกันแน่นะคะเห็นข้างในแล้วเป็นยังไงคะแอปเปิลหรือว่ามะเขือเทศ แอปเปิลนะคะถ้ามะเขือเทศข้างในก็จะเป็นสีแดงด้วยนะคะลูก โอเคต่อไป อะไรคะผลไม้ชนิดนี้ ส้มนะคะ ส้มภาษาอังกฤษนะคะเรียกว่า orange orange นะคะแปลว่าส้ม เดี๋ยวครูจะหั่นข้างในนะคะว่า เป็นส้มหรือเปล่า ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ แสดงว่าส้มนะคะ orange ส้ม ครูจะให้นักเรียนจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษของแต่ละชนิดไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสะกดคำศัพท์แต่ละตัวพร้อมกัน ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย สตรอเบอรี่นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า strawberry เหมือนจะครับทับศัพท์แต่ก็ออกสำเนียงอังกฤษให้เขานิดนึงนะคะ strawberry strawberry แปลว่าสตรอเบอรี่นะคะนักเรียน ก็จะเป็นผลสีแดงเล็กๆน่ารักแบบนี้ เรามาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษจริงๆกันเลยดีกว่า คำเมื่อกี้นะคะนี่เรามีภาพประกอบให้ดู อันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ยเมื่อกี้ สตรอเบอรี่นะคะ จากที่เราเห็นเมื่อกี้ ภาษาอังกฤษสะกด S T R A W B E R Y มี I อีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ strawberry แปลว่าสตรอเบอรี่นะคะ ต่อไป แอปเปิลค่ะ an apple A N A P P L E an apple แอปเปิลนะคะ ต่อไปค่ะ ส้มค่ะ orange O R A N G E orange orange นะคะ แปลว่าส้มนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ mango mango ภาพอะไรเอ่ย ภาพมะม่วงนะคะอันนี้ M A N G O mango mango มะม่วงนะคะ มะม่วงเมื่อกี้อันไหน อันนี้ เหมือนกันไหมคะ เหมือนเลยนะคะ